สวัสดีค่ะ แม่พามาดูกุมารน้อยทั้งเจ็ดนะคะ บ้านแม่กิ่งไม่ใช่สโนไวท์ทั้งเจ็ดค่ะ แต่เป็นกุมารน้อยทั้งเจ็ด นะลูกนะ อืม อย่าทำน้องสิลูก อย่าทำน้อง พี่ทองแท้ พี่ทองแท้อย่าทำน้อง อย่าทำน้องแรงเรานี่ อืม คึกคัก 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 คึกคักเล่นกันค่ะ โอ้ย มวยปั้ม มวยปั้ม เช้ามาก็พากันเล่นมวยปั้มเลยเหรอลูก หืม กระโดดเล่นมวยปั้มกันเลย ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ โดยเฉพาะรุ่นนี้ค่ะ พอ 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 อ่ะ สลับคู่ อ่ะ อืม พอลูก พอ พอ เล่นอย่างอื่นดีกว่าเนาะ ทองก้อนบอก เล่นอย่างอื่นดีกว่า ผมไม่อยากเล่นมวยปั้มแล้วครับ พี่ๆครับ เราเล่นอย่างอื่นกันดีกว่า พากันมาเล่นบนตักแม่กันหมดเลย หืม หืม พากันมาเล่นบนตักแม่กันหมดเลย โอ้ อย่าทำน้องลูก อย่าทำน้อง <laughs> ดูลิงน้อยนะคะ โอ้ แม่เจ็บ แม่เจ็บ กัด มานั่งกัดขาแม่ค่ะ ทองมาก พอ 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 ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงรุ่นใหญ่ขึ้นมา เสียงรุ่นใหญ่วิ่งกัน พี่ทองทิว แล้วก็พี่ทองเอก แล้วก็แม่กำไลทอง นะ แล้วส่งเสียงมากำไลทอง ร้องทั้งคืนทั้งวันค่ะ เพราะว่าน้องเขาติดสัตว์ ได้ยินเสียงไหมคะ แม่แม่ทั้งหลาย อืม แต่ปั้มคนโน้นปั้มคนนี้ คึกมากมายเลยเรานี่หืม ว่าไงพี่ทิว จ้องจะกินอย่างเดียวเราเนี่ยฮะ ไม่เอาลูก ไม่กิน อยากกินขนมค่ะ แต่แม่ไม่ให้กิน กินวันละซองพอแล้วลูก กินวันละซองพอแล้วนะ มากกว่านั้นไม่ได้ เออ สาวน้อยคนนี้เป็นไรเนี่ยฮะ กัดแต่แม่ เป็นไร ทองมี ทองมาศค่ะ สาวน้อยทองมาศ งับขา งับแขนแม่ คู่นั้นเล่นกัน บ้านหลังน้อยพัง เอาไม่อยู่แล้วค่ะ ก็เลยต้องปล่อย ชั้นบนเหลือแต่ชั้นล่างนะลูกเนาะ บ้านหลังน้อยเราเหลือแต่ชั้นล่าง อืม นี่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  ทองแท่งจะงับมือแม่ทำไมอะลูก หืม เออ จะกินอะไร จะกินอะไร กินอะไร อีกคนหนึ่ง มาแล้วอีกคนหนึ่ง <laughs> วันนี้ทองก้อนดูเรียบร้อยจังลูก หืม ทำไมวันนี้ทองก้อนดูเรียบร้อยจังเลย ไม่เล่นเลยลูก ฮะ